เอามือแตะไหล่คนข้างหน้าค่ะให้แขนเราไม่ คนที่อยู่ข้างหลังจะได้มีพื้นที่เนาะ เพราะว่าหอประชุมจะแคบไปหน่อย
คือทุกปีที่แล้วนะคะเราไปซ้อมที่ลานพระบรมรูปนะคะเนื่องจากว่า เราซ้อมตอนเย็นนะคะท่านี้ต้องกลัวว่า เย็นมันมืดกลับบ้านลำบากรถลาก็เยอะนะคะก็เลยว่าเอาในนี้นั่นแหละ คือให้รู้แนวนะคะว่าเราจะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะยกแพทเทิร์นอันเนี้ยไปตั้งไว้ที่สนามกีฬาเลยนะคะแต่จัดจริงคือแค่6แถวเท่านั้นนะคะจะมีครูกออยู่ข้างหน้าแล้วตามด้วย ตัวแทนของแต่ละอำเภอนะคะแต่ละตำบลที่จะไปซ้อมใหญ่ตำบลละ7คนเป็นรูปตัว L นะคะเมื่อรูปตัว L เสร็จแล้วทุก